ขอเชิญประชาชนเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 พร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในวันเสาร์ที่ 3 เมษายน 2564 เวลา 17 นาฬิกา ณ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 7 เขาหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์